สาม
อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอายจะมาทำอาหารเกาหลีให้พวกเรากินกันนะคะ
มีคนห้ามเห็นให้เลยไอ้ทางร้านมีเราเตาเดียวนะคะ แล้วก็เลยกล้าทำเนาะแล้วสรุปอันนี้มันกินยังไงขายที่อาหาร
อันนี้
อันนี้คือชื่ออะไรคะข้าวปั้น ข้าวปั้นเราสามารถหยิบได้เลยใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมทุกคน
ใช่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 ว่าน้องอายอยากลองแล้วก็จัดให้ค่ะทำเผื่อด้วยนะคะ
ปั้นดินน้ำมัน ตอนอนุบาลเคยปั้นปะ
ปั้นเป็นงูอย่างเดียวเลยไข่กับโต๊ะอย่างเดียว อะไรคะเกิดอะไรขึ้น
แต่อันนี้มันกลมกล่อมกว่าเมื่อกี้มากๆเลยนะแบบ
ตอนนี้คลุกกับเอ่อคลุกทั้งจานเข้าด้วยกันนะคะ
อืม
แล้ว
เมื่อกี้มันเค็มไปหน่อยเพราะว่าใส่ทูน่าเยอะแต่ว่า อันเนี้ย คลุกเคล้าทุกสัดส่วนแบบมีปริมาณที่เท่าๆกัน มาชิตะ ตัวจะกินกับแกงส้ม
แกงส้ม ซุปกิมจิไหม
อืม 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 วิญญาณลอย สีผมสวยไหมคะคุณ
อืม เอาไม่ไม่มาหัดให้ดูเลยเหรออ่า
อู้ใครเรียกอ่ะ
<laughs>